Drop it.
ฮัลโหล สวัสดีครับทุกคนอยู่กับผมแบงค์ เอส เอ็น เอช Channel วันนี้ก็เป็นวันหยุดกับคุณแม่นะฮะ ทำอะไรดี แม่ ทำอะไรอยู่ครับ
กำลังเปลี่ยนกระถางต้นไม้อยู่
โอ้
วันนั้นเราไปซื้อกระถางกันมาไง
แม่กำลังเปลี่ยนกระถางต้นไม้อยู
เสร็จแล้ว
่
นี่ไง ฮัลโหลค่ะ นี่ไง กระถางต้นไม้ที่วันนั้นแม่ไปซื้อมา อือฮึ พวกนางอึดอัด แล้วก็เราก็เลยต้องเปลี่ยนเพราะว่านางโตเลี้ยงตั้งแต่ต้นเล็กๆ เลี้ยงให้นางโต แล้วก็เดี๋ยวจะไปหา อุปกรณ์ที่จะ ใส่ เขาเรียกอะไรอะหญ้าเทียมปกดินเงี้ย เพราะเวลาเราเราปลูกในบ้านใช่ไหมคะ มันก็จะทำให้เวลาเรารดน้ำต้นไม้ ดินมันก็จะได้ไม่ปลิว เวลาทำความสะอาดก็จะง่าย
อยากไปหาพืชคลุมดิน
เออเขาเรียกพืชคลุมดินแต่ที่นี่นะเขาเรียกหญ้าเทียมเหมือน มันเป็นกระดาษอะเนี่ยเดี๋ยวก่อนนะ แม่มีตัวอย่างอันเก่าแล้วซึ่งมัน มันเย็นมากเลยนะเนี่ย เนี่ยค่ะ ก็เลยจะไปหาสวยๆมาใส่ เพราะว่าของเดิมถ้าใครดูใน Facebook แม่จะเห็นว่า เอ่อต้นไม้แม่เนี่ย จากกระถางต้นน้อยๆเนี่ยต้นนี้ก็เลี้ยงนางจนใหญ่ขนาดนี้ ก็เนื่องจากว่าได้เวลาเปลี่ยนกระถางให้นาง ก็เดี๋ยวจะไปดูอุปกรณ์กัน โอเคค่ะ เดี๋ยวไปดูกันเนาะ
โอเค เนื่องจากวันนี้ คุณแม่
อุ้ย หล่น
อยากไปซื้อของทำต้นไม้นะครับ
อือฮึ
เดี๋ยว เราก็จะพาไปดูกันว่าที่ร้านขายต้นไม้ที่เนี่ยเขามีอะไร
อืม อืม
ขายกันบ้าง
อืมน่ารักไหม
อุ้ยน่ารัก
ใครอยากได้มั่ง
<laughs> อยากได้ส่งไปให้เขาเหรอ
ไม่ส่งส่งรูปให้
อ๋อโอเค
ถ้าส่งแพง
alright ไปกั
โอเคบาย
น เอาละครับ ตัดมานี่เลย แล้วเราก็มาถึงแล้วนะฮะ ที่นี่เขาเรียกว่า Mid City Nursery
อือฮึ
เป็นที่ขายต้นไม้พวกพืชพันธุ์ต่างๆ เดี๋ยวเราจะพา
ไม้ไม้ดอกไม้ประดับ
ไม้ดอกไม้ประดับใช่
แล้วก็อุปกรณ์แต่งสวน
เป็นหนึ่งในสถานที่โปรดของคุณแม่เลยครับ
มา
แล้วเดี๋ยวเราจะพาเข้าไปดูกันว่าข้างในเขามีอะไรกันบ้าง ไปกัน
มา
โอ้ยสวย อันนี้สวย
สวยมากอ่ะ
อันนี้น่าจะเป็นโคมไฟ
โอ้
อ้าว
ก็จบ
<laughs> ลายคาถาเฉย
โอ้ my god my god my god
อืม
โอ้ไป
โอเค
ไปดูอันนี้กันดีกว่าโอ้นั่นนี่อะไรเนี่ยระเบิด
อืม คุณแม่ตื่นเต้นมากตอนนี้
ชอบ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  อืม
นี่นะครับ เราก็ไปถามเจ้าหน้าที่ว่าเราจะหาของที่เราต้องการได้ที่ไหน เขาก็พาเรามา So it's have on no more today, right?
No more today. Yeah.
Okay.
Sorry.
You could.
<laughs>
Thank you so much.
Do you guys need anything else?
อันนี้ก็ดีนะ
อืม So
อันนี้ก็ได้นะ เอาไปโรยหินสวยดิหินนะ
ฮะ
อันนี้น่าจะถูกกว่า
โอเค
ก็ไม่ได้ยาก ก็ใช้อันนี้ไปแทนแล้วกัน
อืม แต่จริงๆมันมีหญ้าอยู่ตรงโซนนู้นนะ
เพราะ ตรงไหน
ตรงโซนนู้นนะจำได้ไหมที่เคยซื้อหญ้า
ไม่ อันนั้นมันหญ้าจริง
ใช่
เพราะเราไม่ต้องการให้มันไป เราแค่วัตถุประสงค์ในการใช้ก็คือเหมือนสวนถาดอะ แม่ไม่ต้องการให้ดินมันให้เห็นดินในกระถางแค่นั้นเอง
อ๋อ โอเค
เออ งั้นก็ใช้แค่นี้ก่อน
อยากได้อะไรไปคลุมดินเนาะไปตกแต่ง
ใช่ แต่นี้ที่คิดว่าระหว่างหญ้ากับหินน่ะ หินน่าจะ work กว่าไหม
อือฮึ
เพราะระหว่างทรายอะ ทรายนานๆแล้วมันจะไม่สวยไง
อ๋อ
แม่เอาหินไปสองกระ
ก็ดูเป็นหินถ้างั้น
เอาหินไปสองกระป๋องดีกว่า
โอเค
ก็สักทีไม่เท่าไหร่แค่เก้าเหรียญ ก็ประมาณ
อ่าฮะ ประมาณ
เอาสีอะไร
สามร้อยบาท
ปัญหาคือจะเอาหินใหญ่หินเล็ก
เอาหินเล็กดีกว่า
เอาสีอะไร อันนี้นะ
เอาหลายๆสีที่มันคละกัน
อันนี้นะ
ใช่แล้ว
สองบล็อกนี้นะ
ใช่แล้ว
โอเคเรียบร้อยไป
โอเค เดี๋ยวเราไปดูตรงอื่น
เราได้ของแล้ว
อย่างอื่นไหม
โอเคได้
นี่ก็มีอุปกรณ์แต่งสวนนะฮะ
นี่ไงแม่จะทำอย่างนี้ที่ถ้าเป็นทรายก็จะเป็นสวนถาดแบบนี้
อืมอุ๊ยน่ารักนะ
เฮ้ยเอา เอออยู่ไปเอารถเข็นให้แม่หน่อยแม่หนัก
โอเค เดี๋ยวมาจ้าครับ เพราะว่าเราเคยปลูกหญ้าจริงๆแล้ว แล้วมันก็ค่อนข้างเป็นกอใหญ่อยู่ ก็อาจจะเอาไปจากหน้าบ้านขุดไปไว้ในกระถางของแม่ แต่มันจะไปขโมยสารอาหารในต้นไม้แม่ ใช่หรือไม่
เห็ดก็เอาเห็ดไปสักอัน
อืม ดูน่ารักนะ
แพงว่ะ
เอาเห็ดไหม
แพงอ่ะหกเหรียญแน่
อืม
แพงไม่เอา
คือแบบคุณนายแม่นะฮะ ให้เอารถเข็นมา แต่
ถ้ามันน้อยไปนะ
เออ โอเค ไปเดี๋ยวเรา
ถ้าตอนแรกคิดว่าจะซื้อเยอะพอแล้ว
จะ
มันแพงก็เลยไม่ซื้อ
ไปจ่ายตังค์ แล้วเดี๋ยวเจอกัน
เขาเอาอะไรให้
เอาละครับ เช่นเคย ระหว่างทางหิว
หิวอีกแล้ว
เดี๋ยวเนื่องจากคลิปที่แล้วนะฮะ เรามาถ่ายมากินไก่กับน้องออโต้ น้องชายผมที่ร้าน Wingstop
อืม
แล้วคุณแม่อยากกิน เดี๋ยวเราจะ มาพาคุณแม่กินไก่กันวันนี้
กิน อือฮึ
ไปกัน
ตุ้งตุ้ง
โอเคครับ ได้มาแล้ว
มากเลยเออ
โอ้ยอันนี้คืออะไรนะ
เดี๋ยว
โอ้อันนี้คือข้าวโพดทอดของคุณแม่
เอาเฮ้ย
อืม เดี๋ยวเราเอาของมาวางแล้วเดี๋ยวถ่ายดูดีกว่าว่า
กินหมดไหม
วันนี้เราสั่งอะไรมากินกันบ้าง นี่ มีข้าวโพดทอด อันนี้ก็เป็นไก่ไร้กระดูกนะครับ ที่มี เป็นอ่าเป็น garlic pepper กับ lemon
เลมอนอิตาเลียนเลมอน
glass อือหือมันก็จะเปรี้ยวๆหน่อย แล้วก็มี
เฟรนช์ฟราย
fries French fries แล้วก็
บัง
ranch
แอนโคก
เมนูสุขภาพ แล้วก็ เครื่องดื่มน้ำอัดลมนะ แล้วแล้วเราก็แบบว่า
อืม
จริง ๆ อ่ะ ทุกคลิปไม่รู้ทำไมต้องถ่ายให้ดูตอนกิน คือแบบว่า
อร่อย
อือหือ
มันเป็นโรคจิตชนิดหนึ่ง
อยากให้ฟังเสียงว่าไก่เขากรอบมาก แล้วก็ มีความเป็นกลิ่นแบบ เลมอนเลมอนอ่ะ หอม ยอด
แล้วมันก็แบบ
อร่อย ranch นี่ก็จะเป็นคล้ายๆแบบถ้าบ้านเราเขาเรียกอะไรนะ มายองเนส แต่คือไม่เหมือนมายองเนสตรงที่ว่า
มันเป็นครีมชีส อันนี้เป็นครีมชีส
มันมีครีมชีส มันจะมีความเค็มบวกกับเปรี้ยวๆหน่อยๆคืออธิบายรสชาติไม่ถูกอะไม่รู้ว่าที่เมืองไทยเขามีไหม
ครีมชีสอืม ไม่เหมือน
ranch ไม่มีเหรอ อืม
บ้านเรากินแต่ ketchup
อ๋อ ketchup อืม
อันนี้ก็คือถ้ากินพิซซ่าเนี่ย ที่นี่เขาจะไม่มี ketchup ให้ ส่วนใหญ่จะเป็นใช้ ranch เข้าไปส่วนใหญ่
อืม
อืม ไม่เหมือนกันแต่คนที่เขาไม่เขาไม่นิยม อืม
ใช่ครับ เพราะว่าที่เนี่ยซอสเยอะมาก
อืม
เพราะด้วยความที่ว่ามันเป็นสหรัฐอเมริกาเนาะ
อืม
มันก็มีคนแบบ
คนเขาแบบ
จากหลายเชื้อชาติมา แล้วมันก็เหมือนว่าพอหลายเชื้อชาติหลายวัฒนธรรม ก็จะมีพวกแบบว่าแต่ละบ้านเมืองก็มีซอสเป็นของตัวเอง
อืม
เขาก็จะมาแบบ
อืม
mix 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 กัน
อืม
จนมันแบบ เยอะแยะไปหมดเลือกไม่ถูก
อันนี้ก็เป็นสไตล์เม็กซิกัน
อืม อันนี้อเมริกัน
อเมริกันเหรอ
อเมริกัน
โอเค
อืมเพราะว่าทอดๆอะไรมา
โอเค ใช่ใช่ กินแล้วผอมมันไม่ดูหุ่นเลย
โอเค อูเซ่ ขอโทษนะครับ ถ้าทำให้ใครหิว
ดูเขาไปกินข้าว
แต่อร่อยมากครับ <laughs> โอเค
ข้าวเขา
เดี๋ยวไว้มาเจอกัน เอาละครับ แล้วก็กลับมาถึงบ้านแล้ว
อ่าฮะ
กับน้อง หินตรงนี้ แล้วก็กระถางต้นไม้ตรงนี้
อ่าฮะ
ซึ่งคุณแม่รีบ ใส่ไว้ก่อนแล้ว
โอ้
โอเค เดี๋ยวเราก็จะมา
มันเยอะมันเยอะมันเยอะมันไม่เสร็จ
โรยหิน โอเค ไป เดี๋ยวเรามาทำกันดีกว่า เสร็จแล้ว
เรียบร้อยแล้วนะคะ
เย้
สวยงามหินติด
อืม ก็นั่งกันทำกันมา ประมาณ
สิบนาที
สิบนาที เหมือนนาน
นาน
แต่ก็เสร็จแล้ว
เสร็จแล้วค่ะ
เนี่ยแหละครับก็อย่างที่วันนี้พาทุกคนไปดูบรรยากาศรอบๆมาก็ตั้งแต่
เรียงแบบ งานอดิเรก
ร้านขายต้นไม้จนมาถึงที่เรามานั่งทำนี้ไม่แน่ในอนาคตเราจะเปิดร้านทำกระถางต้นไม้ทำต้นไม้ใส่กระถางนี้ขาย
อันนี้ก็อยู่ อยู่ที่ขั้นตอนการจัดเรียง
อืม
กำลังคิดว่าจะไว้ไหนดี
อืม
โอ้ยปัญหาเกิด
ทำไมอ่ะ
ไม่มีที่ไว้
เอาเยอะเกิน
ใหญ่เวอร์
เยอะหนักเกิน น่าเอาขึ้นมาวางบนนี้
ใส่หินเยอะไปนิดนึง
อืม
เนาะ
นั่งทำทำเพลินไปหน่อย
หินเยอะไปนิดนึง
อืม
โอเค ไม่มันบางเอากระตะเอาตะกร้าไหวมา
ดูเป็นไง
สวยไหมแต่มันไม่ โอเคไม่เป็นไรแม่จัดต่อ
ก็ดูโอเคนะแล้วก็ นี่ครับก็เป็นสวนหย่อมเล็กๆของบ้านเรา หิน
ยังเหลืออยู่หมดไปกระป๋องเดียว
อืม อันนี้ง่ายๆนะฮะก็สำหรับวันนี้ก็หวังว่าทุกคนจะมีความสุขกับการรับชมคลิปนี้นะครับส่วนใครที่ดูแล้วก็ มาถึงตรงนี้ก็ขอบพระคุณมากนะฮะรบกวนช่วยกดไลค์กดแชร์คอมเมนต์ติชมกันได้นะครับยินดียอมรับ
อย่าลืมกด subscribe
อย่าลืมกด Subscribe ด้วยวันนี้ผมแบงค์และคุณแม่ช่อง เอส เอ็น เอส Channel ขอลาไปก่อนบ๊ายบายครับไว้พบกันใหม่
บ๊ายบายเจอกันคลิปหน้าค่ะ
บ๊ายบา
บ๊ายบา
ย
ย